วันนี้มังกรแห่งน้ำใจทีม พาล่องใต้แล้วครับ โดยบังนันกาโน่นะครับ วันนี้ไปเยี่ยมชมสนามนกกรงหัวจุกนิวโดราหาดใหญ่ครับผม ฝนตกมาหลายวัน วันนี้ก็ตกด้วยนะครับ การแข่งขันไม่จบ นั่นนะครับฟ้าฝนไม่เป็นใจแต่หัวใจคนรักนกกรงยังสู้ต่อครับ
สวัสดีครับผมบังนันการโนครับวันนี้สนามนิวโนราใหม่ครับ
ยังไงก็รอชมนะครับ
สนามเดิมแต่มาจัดใหม่ครับเริ่มเปิดสนามวันแรกวันนี้นะครับบัตร250ชิงกี่รางวัลนี้ ผมไม่ดูทีโอเคครับตามนี้ครับเดี๋ยวค่อยดูว่ารางวัลกี่รางวัลนะครับบรรยากาศในสนามนะครับเนื่องจากว่าทุกคนฝนตกหลายวันครับวันนี้เจ้าของนกแต่ละคน เซียน <laughs> สวัสดีครับผมบังนันการโนนะครับ วันนี้สนามนิวโนราใหม่นะครับจัดเป็นครั้งแรกในวันนี้ครับนกทั้งหมด13ล็อกนะครับเกือบเต็ม เดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยดูบรรยากาศในสนามรอบๆวันนี้เป็นยังไงนะครับ